สวัสดีครับ เพื่อนชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับทุกๆประเทศเลยนะครับสวัสดีพี่น้องชาวลาวสวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชานะครับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองกวางทอง วันนี้นะครับ ทางร้านมีรถคูโบต้า L4018 นะครับจดทะเบียนปี 60 มานำเสนอพี่น้องนะครับ สภาพโดยทั่วไปนะครับตัวนี้ผานนี่ยังไม่เคยใช้งานนะครับผานยังไม่เคยใช้งาน เป็นผานเก่าเก็บเป็นของค่ายของ L ของ CS นะครับของ LC ของ CS ยังไม่เคยใช้งานนะครับผาน นะครับผานสวยๆเลยนะครับ สภาพยางหลังนี่อยู่ประมาณ 80% นะครับทั้งสองข้างเลย 80% นะครับ ยางหน้านี่อยู่ประมาณ 40% นะครับยางหน้า นะครับ เบาะนี่ใส่เบาะให้ใหม่นะครับ ใส่เบาะให้ใหม่เบาะเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ นะครับสภาพสีสันนี่คือรถยังไม่ได้เก็บงานนะครับรถผมมาแบบไหนผมก็เอามารีวิวให้พี่น้องดูแบบนั้นเลยนะครับรถติดเทอร์โบนะครับรถติดเทอร์โบ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูเทอร์โบให้พี่น้องดูหน่อย แต่ความแรงนี่ แรงน่าดู นะครับ นี่ครับรถติดเทอร์โบนะครับพี่น้องท่านไหนที่ชอบความแรง สอบถามเข้ามาได้นะครับติดเทอร์โบ นะครับ ถ้าเกิดพี่น้องไม่เอาเทอร์โบก็จะถอดเทอร์โบออก นะครับ นี่ครับเทอร์โบ นะครับ อุปกรณ์หน้าหลัง นะครับการไปเลือดอุปกรณ์หน้าหลัง นะครับราคาขายอยู่ที่ 328,000 บาทนะครับ 328,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับเครื่องดีสตาร์ทติดง่ายระบบไฮดรอลิกดีนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ 080-7375199 095-7231220 นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบระบบให้ดูนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดีคนไม่มีขาว นะครับ เสียงนี่เสียงดังฟิวฟิวฟิวนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ shuttle นะครับรถปี 60 นะครับ แล้วพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ระบบไฮดรอลิกทำงานปกตินะครับพี่น้อง เรามาดูระบบโฟกัน328,000 บาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ระบบโฟวินนะครับระบบโฟวินทำงานนะครับทำงานปกติเลยนะครับ เวลาอัดหนักๆนี่ควันไม่มีขาวนะครับพี่น้องควันไม่มีขาว นะครับพี่น้องสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับมาทดลองขับได้ครับที่บ้านหนองกองทองอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาทดลองขับได้นะครับ พี่น้องจะจัดไฟแนนซ์ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ หรือพี่น้องท่านไหนจะซื้อเงินสดก็สอบถามราคาเข้ามาได้นะครับหรือพี่น้องจะจัด ผ่านธกส. ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ดินมันเปียกนะครับถ้าเกิดดินมันเปียกนี่เวลาเราดันนี่ดินมันจะไม่ม้วนลงไปเรื่อยๆมันจะทำให้รถมันหนักนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นชัดว่าขนาดมันทำงานหนักเกินขนาดนี้ควันนี้ไม่มีขาวเลยนะครับ พี่น้องสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับหรือมาทดลองขับได้ครับมาดูเทอร์โบมันเป็นแบบไหนนะครับ ทางร้านก็จะเก็บงานสี ผาน สีผานแล้วก็สีใบดันแล้วก็สีล้อให้นะครับ ทางร้านจะเก็บให้ตรงจุดนี้ให้ส่วนสีเครื่องสีบังโคลนสีกระโปรงนี่ไม่ได้ทำนะครับ เราเก็บให้แค่เล็กๆน้อยๆนะครับ รถแรงดีนะครับพี่น้อง เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับพี่น้อง มีรถเก่ามีรถรุ่นเก่า อยากได้รุ่นใหม่ขึ้นก็เอามาตีเทิร์นได้ครับมาตีเทิร์นได้นะครับ ช่วงนี้พี่โปรโมชั่นดีๆนะครับเดี๋ยวโปรโมชั่นก็จะหมดแล้วนะครับพี่น้องก็รีบตัดสินใจนะครับรีบตัดสินใจ รีบสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับซื้อเงินสดลดได้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะมี 36 SP เข้ามาเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับพี่น้องท่านไหนที่หารถ เป็นระบบเกียร์ shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังอยู่ที่พวงมาลัยนี้ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์เท่านั้นนะครับรถสวยรถดีนะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ พี่น้องจะจัดไฟแนนซ์ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะไปคุยกับไฟแนนซ์ก่อนก็ได้นะครับพี่น้องต้องมัดจำด้วยนะครับจะซื้อผ่านไฟแนนซ์นะครับต้องมัดจำด้วยถ้าเกิดพี่น้องไม่มัดจำพี่น้องไปยื่นเอกสารเลยนี่ไม่ได้รถนะครับต้องมัดจำกับทางร้านด้วยนะครับ ช่วงนี้ดอกเบี้ยไม่แพงนะครับพี่น้อง ดอกเบี้ยราคาถูกนะครับ รถสภาพแบบนี้ครับพี่น้องเอาไปใช้งานได้เลยนะครับพี่น้องไม่ต้องทำอะไรนะครับ ยางสวยนะครับ รถบ้านนะครับรถบ้าน นะครับพี่น้อง สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้นะครับ 080-7375199 095-7231220 นะครับ หรือ พี่น้องจะมาทดลองขับได้ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์บ้านหนองกวางทองนะครับ มาทดลองขับได้นะครับ มาสัมผัสตัวจริงได้นะครับ ส่วนพี่น้องท่านไหนที่จะซื้อผ่านไฟแนนซ์ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาก่อนนะครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามาก่อน หรือพี่น้องจะไปคุยกับเฮงลิฟซิ่งก่อนก็ได้ แต่ว่าพี่น้องต้องโทรมาหาทางร้านก่อนทางร้านจะให้รูป จะให้หน้าเล่มไปคุยนะครับ ว่ามันจัดได้เท่าไหร่นะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องท่านไหนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับรถดีๆสินค้าราคาถูกๆที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์เท่านั้น สวัสดีครับ